วันนี้แซมมี่เจอศึกหนักแน่ในโรงเรียนใหม่ของเขา
โอ้ฉันต้องเละเป็นโจ๊กแน่
เราหวังว่าเขาจะไปได้สวยและได้เพื่อนใหม่ บางทีอาจจะเป็นสาวๆพวกนี้ก็ได้นะ กับหนุ่มๆแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่ยากขึ้น เพราะพวกเขาไม่ชอบการไปโรงเรียนเอามากๆ ดูพวกเขาสิ <laughs> ดูสิพ่อหนุ่มนี้เพิ่งคว้างสมุดโน้ตของเขา อย่างน้อยก็ไม่พลาดเป้าแล้วนะ ดูสิคะ ท่าทางเขาภูมิใจในตัวเองเอามากๆ ทุกคนในห้องประจำที่แล้ว ยกเว้นแซมมี่คนเดียว
ฉันจะนั่งไหนดีนะ เอ้า ตรงนี้ไม่เลวเลย ฉันจะนั่งตรงนี้แหละ ลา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 เยี่ยมไปเลย ไหนดูรอบๆหน่อยสิ
ทุกคนดูง่วนกับข้าวของของตัวเอง การเตรียมพร้อมในห้องเรียนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ยามเช้าจะผ่านไปเลยไม่ได้ถ้าไม่มีการเซลฟี่ <laughs> อ่าฮะท่าทางสาวๆจะดีใจกันใหญ่ที่ได้พบเมือกน้อยของเรา เป็นสัญญาณที่ดีนะเนี่ย
โอเค ชั้นเรียนกำลังจะเริ่มแล้ว ฉันต้องโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าที่นี่ใครใหญ่
พวกผู้ชายไม่ค่อยสนใจแซมมี่เท่าไหร่นะ การเรียนไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขา หนุ่มคนนี้เลยคิดจะงีบหลับซะเลย <laughs> โอ้สงสัยเขาลืมกินข้าวแล้วมั้ง ดูสิแม้แต่ในฝันยังหิวเลย <laughs> โอ้นี่ไงคุณครู เขาตรงเวลาและดูท่าทางฉลาดมากเลย แต่นักเรียนทุกคนก็ยังไม่พร้อมเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวครูจะกระตุ้นพวกเขาเอง ดาวประจำห้องฉันทำได้ดีเชียว ทุกอย่างในกระเป๋าของเธอดูสร้างสรรค์สุดๆ ไม่เป็นไรหรอก ปากกาและสมุดธรรมดาก็ดูดีได้เหมือนกัน
ฉันจะพลาดในวันแรกไม่ได้ สมุดของฉันก็เจ๋งไม่แพ้ใครนะ
เอาล่ะนักเรียนฟังทางนี้ เฮ้ยเราเริ่มเรียนกันแล้วนะ
โอ้พ่อหนุ่มคนนี้ไม่เตรียมตัวเลย เขาน่าจะตั้งใจกว่านี้นะเนี่ย <laughs> เพื่อนเขาหลับไปแล้ว สงสัยเมื่อคืนคงไม่ได้นอนละมั้ง และบางคนก็ยังคงมีปัญหากับตัวเอง
เฮ้ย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 
ง่ายนิดเดียวก็ยืมปากกาจากสาวๆไงล่ะ
เฮ้ย
พวกเธอมักพกมาเผื่ออยู่แล้ว อืม เลือกอันไหนดีนะ แต่ไม่ว่ายังไงเธอก็ช่วยเขา เฮ้ยดูเขาไม่ค่อย happy กับด้ามนี้เท่าไหร่เลยนะ ปากกานี่คงไม่ช่วยให้เธอเรียนเก่งกว่าเพื่อนๆได้หรอกนะจ๊ะ
ตั้งใจเรียนหน่อยนักเรียน ไม่งั้นได้ไปห้องครูใหญ่แน่
จะให้พบครูใหญ่ในวันเปิดเทอมวันแรกเลยเหรอ ไม่มีทาง สาวๆระวังกันมาก พวกเธอไม่อยากสร้างปัญหาอะไร
ฉันไม่อยากถูกทำโทษ ไปหาที่ซ่อนดีกว่า
เอาล่ะมาทดสอบความรู้พื้นฐานกันหน่อย เอาล่ะใครรู้คำตอบข้อนี้บ้าง
ข้อนี้จิ๊บๆสำหรับสาวหัวใสของเรา เอ้าดาวประจำห้องก็ตอบได้เหมือนกัน แล้วแซมมี่ล่ะ
สองคูณสองเท่ากับ รู้แล้วรู้แล้ว ผมขอตอบได้ไหมครับ
อืมเลือกใครดี ครูเห็นเด็กผู้หญิงตอบได้ แต่เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชายเจอปัญหาซะแล้ว แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน การซ่อนไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเลยนะ
<laughs> ครูเลือกเธอแล้วกัน
โถโชคร้ายจัง ถูกเรียกไปตอบหน้าห้องในวันเปิดเทอมวันแรกเลยเนี่ยนะ เอาเขาน่าจะใช้เครื่องคิดเลขดีกว่านะ
ตอบว่าสี่สี่ไงล่ะ เร็วเข้า
อ่าฮะเขารู้แล้ว และมันก็ ไม่นะ คุณครูคงไม่ปลื้มแน่
สเถตกพวกเขาไม่รู้คำตอบเหรอเนี่ย แล้วทุกคนล่ะครับ ถ้าตอบได้กดไลค์กันด้วยนะ
สาวๆหัวเราะกันใหญ่ อย่างน้อยก็ได้สนุกกันเนอะ โอ้เพื่อนเขาพยายามช่วยล่ะ โอ้โอ้หนุ่มน้อยคนนี้สับสนใหญ่แล้ว เครื่องคิดเลขคงเป็นทางออกสุดท้าย
เฮ้ย ปีนี้คงต้องเรียนกันหนักหน่อย ไปนั่งได้
เธอพลาดครั้งนี้แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ เพื่อนๆจะช่วยเธอเอง แล้วชีวิตของเธอก็จะง่ายขึ้น
เย้ได้เวลากินของว่างแล้ว จะนั่งตรงไหนดีนะ
เลือกที่นั่งดีๆนะ หรือจะไปนั่งกับสาวๆดีล่ะ เธอจะได้กินของว่างเพื่อสุขภาพไงล่ะ เออ คงไม่ต้องเรื่องมากขนาดนั้นก็ได้มั้ง วัดอาหารแบบนั้นมันก็เวอร์ไป อือฮึ มันน่าอร่อยจังเลย กดไลค์ด้วยนะคะถ้าคุณก็ชอบผักเหมือนกัน หรือว่าคุณชอบผลไม้มากกว่า ถ้างั้นก็ลองดูสลัดนี่สิ แต่ก็อร่อยนะ เห็นแล้วอยากลองชิมบ้างจัง แค่หาของว่างที่ดีต่อสุขภาพกันนะจ๊ะ และก็อย่าลืมแบ่งเพื่อนๆด้วยล่ะ เอาขอบใจ เอาใช่แล้ว อย่าลืมเช็ดปากด้วยทิชชู่หลังกินเสร็จนะ Perfect <laughs> หรือคุณชอบการกินแบบหนุ่มๆพวกนี้ ท่าทางพวกเขากำลังมีความสุขกันมากเลย ไม่เชื่อก็ลองดูสิ <laughs> แน่นอนพวกเขาไม่สนเรื่องแคลอรี่หรืออะไรทั้งนั้น ใช่แล้วเบอร์เกอร์และโค้กคือที่สุดในโรงอาหาร <laughs> โอ้ในที่สุดก็มีคนหนึ่งในกลุ่มที่เลือกกินอะไรเพื่อสุขภาพ อุ๊ย เขาคงไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นมั้ง ตอนนี้พวกเขาคงไม่มีกระจิตกระใจจะเรียนกันแน่ๆ เอาแต่สาวๆไม่เห็นด้วย
เฮ้ฉันจะอยู่ข้างพวกผู้ชาย เอา
ดีมากจ้ะแซมมี่ เธอได้ใจพวกเขาแล้ว
เอออิ่มตื้อเลย ไว้เรากินแบบนี้กันอีกนะ
เฮ้ย ทีนี้จะต้องน่าสนใจแน่ๆ นั่นผลสอบใช่ไหมน่ะ มันสำคัญมากสำหรับคนเก่งของเรา เธอคงจะได้ A บวกอีกเหมือนเดิม อุ๊ย ได้น้อยกว่าที่คิดนะ โอ้อย่าเศร้าไปเลยจ้า แค่นี้โลกไม่แตกหรอกนะ เพื่อนของเธออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และตอนนี้เธอก็รู้แล้ว เธอเลยอยากปลอบใจคนเก่งของเรา แบบนี้น่ารักมากเลยจ้า แต่ใครจะรู้ล่ะว่าการร้องไห้มันจะทำให้ดูแย่ขนาดนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เธอก็คงยังดูไร้ที่ติ แต่พวกผู้ชายไม่แยแสอะไรทั้งนั้น
อืมนี่อะไรเนี่ย ฉันว่าฉันน่าจะ <gasps> ไม่อะรอนี่ดีกว่า
หนุ่มคนนี้กลับมาเพื่อเช็คผลเกรด ฮะ ได้ดีลบเหรอ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ แต่เขาก็ไม่แคร์และยอมรับมัน สองคนนี้ไม่ได้นำพาเรื่องเกรดของพวกเขาเลย
ฟิวค่ะแต่เขาที่บิดาบ้าฉันไม่ได้ทำข้อสอบนั่นไปเรียนวิชาต่อไปดีกว่า เออเหนื่อยจริงๆ เมื่อไหร่จะเลิกเรียนสักทีนะ เออ
<laughs> เวลาผ่านไปเร็วจัง เหลือแค่อีกห้านาทีเอง ดูคุณครูสิ เขาผล็อยหลับไปซะแล้ว บางคนก็ยังต่อสู้ไม่หยุด เออ ฉันหมายถึงตั้งใจเรียนน่ะ โอ้ ดูเหมือนเธอกำลังตั้งใจทำอะไรอยู่นะ เราน่าจะแอบดูได้นะ
เอาขอดูหน่อยได้ไหมว่าเธอกำลังเขียนอะไรอยู่
ไม่ได้มันเป็นความลับ โอ้โอ้ท่าทางคุณครูจะแอบสังเกตเห็นเขาแล้ว เออ ไม่หรอก อย่ารบกวนเขาดีกว่านะ ดูคนสวยของเราสิ เธอกำลังจะไปออกเดทหลังเลิกเรียนน่ะ อืม แล้วคนเก่งล่ะกำลังเขียนอะไรอยู่นะ ทำการบ้านเท่านั้นเอง ส่วนคนสวยของเราก็กำลังวางแผนการใหญ่อยู่ เธอกำลังส่งข้อความไปหาแฟนหนุ่ม
เหลืออีกแค่นาทีเดียว ฉันเตรียมเก็บของดีกว่า
พวกหนุ่มๆกำลังหลับกัน พวกเขายังไม่มีแผนว่าจะทำอะไรเลย หรือไม่งั้นก็คงเหนื่อยกันมั้ง <laughs> โอ้ ในที่สุดคุณครูก็ตื่น
เอาล่ะเด็กๆเลิกเรียนแล้วกลับบ้านได้ครูก็จะกลับเหมือนกัน
ครูคนนี้สุดยอดเลยจริงๆ โอ้ ดูคนเก่งของเราสิ เธอดูเศร้าที่วันนี้ต้องเลิกเรียนแล้ว ในขณะที่สาวน้อยคนนี้ละสายตาจากมือถือไม่ได้เลยเธอเคลิ้มไปถึงไหนตอนไหนแล้ว เฮ้ยนี่เลิกเรียนแล้วนะจ๊ะตื่นได้แล้ว ขี่เสากันจริงๆเอาล่ะได้เวลาบอกลากันแล้วสาวๆมีวิธีบอกลากันหลายแบบตั้งแต่แตะนิ้วและจุ๊บแก้ม ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <gasps> ไม่มีใครคาดคิดเลย พรุ่งนี้จะมีคนสวยคนใหม่เฉิดฉายเพิ่มในห้องอีกคนแน่ ในที่สุดลืมตาได้แล้วพอขี้เศร้าแย่จังพวกเขาหลับกันสนิทเลยเร็วเข้าสิรถโรงเรียนกำลังจะไปแล้วนะ ฮะ เอ้าหนุ่มๆพวกนี้ก็มีท่าบอกลาเหมือนกันด้วยเจ๋งเลย เอาน่ารักจังสาวๆโบกมือลาแซมมี่ด้วยล่ะพวกเธอชอบเขานะ พวกหนุ่มๆก็บอกลาเขาเหมือนกันเยี่ยมไปเลยแซมมี่
ฉันรอดวันแรกที่โรงเรียนมาได้แล้วว้าวทุกคนชอบไหมครับ ถ้างั้นก็กดไลค์กันด้วยนะ บ๊ายบาย